ขนมจีนอีกแล้วจ้า ง่ายๆ ร้านค้าใกล้บ้านอีกแล้วถุงละยี่สิบบาท ขนมจีนน้ำยาปลาเจ๊ชอบ นี่นะจ้า รีบกินเราจะได้รีบทำงาน ก็ตื่นมาเจ๊ก็หิวขนมจีนเลย ก็จัดการเลยจ้า เตรียมเอาผักใส่ถุงเรียบร้อยแต่ลืมเอามา ไม่ต้องใส่ก็ได้จ้า กินเลย เสร็จแล้วเจ๊มาดก็นำขนมครกมาขายให้อีกสามกล่องห้าสิบบาท ลดให้สิบบาทจ้า เสร็จแล้วเจ๊ก็ต้องมารีบทำงาน รีบกินแล้วก็ต้องรีบทำงาน ก็ปักพวงละสามร้อยบาท สีชมพู รู้สึกว่าช่วงนี้เจ๊จะได้สีชมพูบ่อยเนาะ อันนี้เจ๊ก็ใส่กับพวงฟางแบบกลมอีกแล้ว เพราะว่าช่วงนี้เจ๊จะได้พวงฟางกลมบ่อย เสร็จแล้วเจ๊ก็ทำในรูปแบบใหม่ วันนี้ลองรูปแบบใหม่ เพราะว่าจะลองไม่ใส่พู่ตรงกลาง แต่จะปักให้เป็นลักษณะกลมแบบนี้เลย โดยใช้สีเหลืองเข้าไปตัดนิดนึง เพราะว่าเรามีสีชมพูเหลือง เพราะว่าพวงนี้พวงสีชมพูเหลืองเจ๊ใช้สองแถว เพื่อทำลวดลายด้านใน ลองดูว่าจะเป็นยังไง นี่เลยจ้า เราจะได้ประหยัดพู่ เราใส่ดอกลงไปแทน ลองดูซิ ด้านในเจ๊ก็ใส่สีของเขาเองเลย ชมพูเหลืองลงไป ตกแต่งด้านในอีกที เรียบร้อย เสร็จแล้วเจ๊ก็ใส่พู่สีชมพู เพราะว่าเป็นพวงสีชมพู ใส่เหลืองก็ได้ แต่เจ๊คิดว่าใส่ชมพูดีกว่า แต่เจ๊จะใช้โบสีดำ เพราะว่าเอาไปตัด ตัดกับสีชมพูที่มันหวานแหวว เจ๊ใส่โบสีดำเลย เรียบร้อยแล้วจ้า อย่าลืมเช็คดูด้านหลังของพวงด้วยนะว่ามีส่วนยื่น มีไม้ยื่นออกมาไหม แล้วก็ตัดออก ลูกค้ามาเห็นพอดี ลูกค้าชี้เอาพวงนี้เลย ขายได้แล้วจ้า